สวัสดีครับผมผู้ใหญ่แสงทองพันงาม บ้านนากลางหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลพลเมือง ได้เข้าร่วมโครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการ สามไร่
ครับท่านผู้ใหญ่แสงทองครับ เราได้ขุดปรับพื้นที่เป็นรูปแบบของโคกหนองนานะครับ มาประมาณหกเดือนแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของโครงการมีกี่หนองเอ่ยแล้วก็ ขุดปรับมาเสร็จใหม่ๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตลิ่งพังไหมอะไรไหมหรือว่าได้ดำเนินการปลูกอะไรยังไงหรือพัฒนาแปลงยังไงบ้างครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ ขุดมาเริ่มแรกก็ขุดมาก็ พอดีฝน ฝนขึ้นมาใหม่ๆก็ตกมาใหม่ๆก็มีการพังบ้างเล็กน้อยครับ
ครับ
ก็ได้ อันดับแรกก็เราก็หว่านข้าวก่อนหว่านข้าวเพื่อจะให้มันคลุมดิน
อืม
แล้วก็ ปล่อยให้หญ้า คลุมขึ้นเราก็ไม่ค่อยยังยังไม่ได้เกี่ยวยังไม่ได้ตัดต้องปล่อยให้มันรกก่อนแล้วก็ปลูกพืช แซมไปด้วย อย่าง เช่นกล้วยครับเราก็มาปลูกเป็นนำร่องก่อนในการ
ครับ
ในการทำพวกหนองนาที่ พัฒนาชุมชน สุรสโกกที่
ครับ
ทำให้ครับก็
ครับเน้น
รู้สึกรู้สึกว่า ดีครับว่าการทำพวกนี้ทำการทำโคกหนองนาทำ สระ มันทำให้เรา มีความคิดเยอะที่จะทำโน่นทำนี่มีอะไรที่จะปลูกเยอะ มีอยู่สองบ่อครับแล้วก็มีคลอง
อืม
คลองส่งน้ำคลองไส้ไก่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่
ครับ มีอยู่สองหนองนะครับสองหนองใหญ่แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะครับ
คลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่ก็ เอ่อน้ำเต็มครับเนี่ยนะครับ มีหญ้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ช่วงนี้ก็จะมีคือหญ้าเนี่ยขึ้นโดยธรรมชาติแล้วด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็หญ้าหญ้าบางส่วนก็คือ อ่าเป็นหญ้าที่ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆได้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ครับครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราจะหว่านหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้าด้วย
อ่าเพราะว่า อืมเราเราเลี้ยงวัวอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
พืช เลี้ยงวัวอยู่ด้วย
อ่าครับ
ที่จะ พอมันอันนี้มาเราก็จะเกี่ยวให้วัว
ครับ
ในในส่วนที่ พอเกี่ยวได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็ก็ปล่อยไว้ก่อนเพื่อให้จะคลุมดิน
ครับ อ่าได้ประโยชน์ทั้งสองทาง
เพื่อให้ ได้ได้ประโยชน์สองทางครับแล้วก็มี
ก็คือได้คลุมดินด้วย
มีพืชอย่างอื่นแล้วก็มาปลูกแซมอย่าง
อ่าตรงโซนนี้มีอะไรปลูกยังไงบ้างครับผู้ใหญ่
โซนนี้ก็มีตะไคร้มีกล้วยมีพยุงครับ
ครับ
ปลูกก็มี ส่วนที่ เรา สามารถกินได้ก็มีแตงโมครับปลูกแล้วตอนนี้ ปลูกมานานแล้ว
อืม โอ้นี่นะครับแตงโมแต่ว่า
กินได้กินลูกแล้ว
ช่วงนี้
ตอนนี้กำลัง
หน้าฝนก็เริ่มโรยแล้วเนาะอ่าทีนี้อ่านี่นะตะไคร้เพิ่งเพิ่งลงไปไม่นานนะครับ
ครับเริ่มโรยแล้วครับ อันนี้ตะไคร้ครับ เพิ่งเพิ่งลงครับ
ตัวนี้ก็ พะยูงนะครับ
พยุง
พะยูงก็เริ่มจะแตกใบได้ เริ่มตั้งหลักได้นะครับแตกใบแตกยอดได้โอเคนะครับ รู้สึกว่าจะชอบดินลักษณะนี้อยู่นะครับพะยูง อันนี้ก็ตะไคร้ครับอีกต้นหนึ่ง นี่พะยูงอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าก็จะปลูกเป็นสลับกันไปอย่างนี้เนาะครับเนาะ
ครับเขา
อ่าเพราะว่าใช้ใช้กล้วยเป็นพื้นฐานแล้ว
มีต้นเขา กล้วย
นะครับแล้วก็เสริม
ตอนนี้ก็เริ่มแตกหน่อแล้ว
นะครับพยายามให้ ทำในรูปแบบของป่าห้าระดับเลยนะครับแต่ว่า ค่อยๆเสริมเติมไปนะครับเนาะ
ครับ
เน้นพืชนำร่องไปก่อนก็คือกล้วย นะครับแล้วก็ไม้เศรษฐกิจไม้ใหญ่ อ่าต่างๆเริ่ม เสริมออกมานะครับเสริมลงไปตอนนี้ยังยัง ยังไม่ห้าเป๊ะนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพัฒนาให้เป็นห้าระดับอยู่นะครับเนาะ
เริ่มต้น
ครับผม ครับผู้ใหญ่ครับในแหล่งน้ำเนี่ยอย่างเช่นหนองหรือคลองไส้ไก่เนี่ยเราได้ทำอะไรยังไงบ้างครับผมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับส่วนหนอง ที่ ขุดที่ในส่วนที่หนองใหญ่ครับแล้วก็เอาปลามาปล่อย ประมาณก็บ่อละประมาณหนึ่งพัน ตัว ส่วนคลองไส้ไก่ที่เราขุดไว้ ยังไม่ได้ปล่อย เพราะให้ปลาธรรมชาติเข้าแล้วก็มีมีกบกบก็ก็จะมา
อืมครับ โอ้ทั้งปลา
มาอยู่ครับ
ทั้งปลาทั้งกบ
ถ้าปลากบก็จะก็จะมาเองของเขา
เอ่อ มีอย่างอื่นอีกไหมต่อไปกุ้งฝอยอะไรมันก็จะมาด้วยใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะใช่ไหม
ต่อไปครับตอนนี้ยังยังใหม่อยู่ครับยังยังยังไม่ยังไม่ค่อยจะ
เออ ครับ
สมบูรณ์เท่าไหร่ที่ เรื่องพวก ปลาธรรมชาติที่ว่ากบตอนนี้ แต่ก่อนไม่มีครับพอขุดตรงนี้ขึ้นมา กบพวกกบพวกอะไรก็มาเองโดยธรรมชาติ
โอ้เหมือน
ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงครับกบ
เอ่อระบบนิเวศเหมือนจะกลับคืนมานะขนาดเพิ่งเริ่มเริ่มต้นใช่ไหม
ครับ เพราะว่าที่อื่นเขามียาฆ่าหญ้ามีอะไรเขาจะมารวมตรงนี้ผมเข้ามาเห็นกบผมก็เลยปีนี้ยังไม่ยังไม่ได้มาจับอะไร
อืม
ก็ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติครับอนุรักษ์ไว้ก่อนครับ
ครับครับอนุรักษ์ไว้ก่อน ครับผม ครับผมในช่วงสุดท้ายนี่อยากให้ทางท่านผู้ใหญ่นะครับ เอ่อ บอกถึงนะครับได้กล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อโครงการนะครับฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ
ครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนะก็ตอนนี้มันที่ตรงนี้เป็นที่ป่า ที่ที่รกร้าง ก่อน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำประโยชน์มากสักเท่าไหร่ พอมาทำ ตรงนี้ รู้สึกดีมาก เรารู้สึกว่าเราทำช้าไป เพราะว่าการที่เราทำตรงนี้มันความคิดเราจะ ทำต่อโน่นต่อนี่ต่อยอดมันเยอะกว่าที่เราปล่อยเอาไว้ ซึ่งไม่มีประโยชน์มากเท่ากับเรามาทำตัวนี้ แต่ก่อนนี้เราไม่ค่อยอยากเข้ามาหรอกตรงนี้ตรงนี้ พอเรามี สระมีคลองไส้ไก่มี ที่พชมาทำให้ รู้สึกว่าเราก็อยากมาทุกวันเพราะบรรยากาศมันแตกต่างกับที่เราอยู่แต่ก่อน